อ่ะฮานาทุนเต็ด
วัน อุ้ย
อ๋อเฮ้ย
ไม่แตก
อะไรวะ เฮ้ย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้เราจะไปทำอะไรกัน
ไปกินองุ่นเคียวโฮเจลลี่บนยอดเขา ไปกันเลย เอาละครับทุกคนเราก็เดินทางมาถึงจุดยอดข้างบนแล้ว เป็นไงเอาหลับ เฮ้ย เป็นไร
โอ้หายใจไม่ทันนะทุกคนเพราะเราขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วอากาศหนาวด้วย
กินข้างล่างกินไม่ได้
หายใจไม่ทันมันแสบจมูกเพราะว่าอากาศมันหนาวด้วยแล้วเรา
อ่ะทุกคนข้างด้านหลังนี้ก็เป็นแบบหลุมหลบภัยนะเรามากินหน้าหลุมหลบภัยอ่ะ มันจะได้ปลอดภัยไง
ใช่
เออ ใช่ปะ
เออ
ใช่ปะ
ใช่
เอากินหน้าหลุมหลบภัย
แบบเหมือนที่แบบทหารเขามาซ้อมอะไรกันบนนี้นะเนี่ยมันจะมีหลาย
สมัยก่อนนี่คือแบบ
หลายหลุมมาก นู่นนี่
เขารบกันสมัยก่อนนะ
ฮะ
นี่แบบหลุมหลบภัยอ่า ตรงนี้อาจจะมีอะไรแบบ แบบ
บ้า
แฮ่ แฮ่
ทุกคนเราก็ได้ที่แล้วนะนี่ก็คือแบบหลุมหลบภัย
หลุมหลบภัย
ของท่านนะทุกคน
ดูสิ นี่ที่ตั้งปืนยังอยู่เลย
เอาพี่ติว และนี่ก็คือ
เจลลี่ที่เราพามันขึ้นมากินบนยอดเขานี้
โอ้ทุกคนแบบ big big jumbo เลยนะ
ใช่
ดู ถุงนึงมีแค่สามเม็ดเองแบบมันอันใหญ่นะอันเนี้ย
โอ้ประมาณประมาณนี้ได้นะ
โอ้
เพื่อนๆ
เราซื้อมากี่ถุง อ๋อถือถือ เราซื้อมาหกถุงทุกคน
มันมีรสชาติอะไรบ้างเนี่ย รสองุ่นนะครับแล้วก็รสอะไรเอ่ยพี่ฝ้ายรสองุ่นม่วงกับองุ่นเขียวอ่ะ ก็มันคือองุ่นไงมันจะเป็นรสแอปเปิลได้ไง
อ้าวใช่ไง
มันคือองุ่นเคียวโฮไง
มันไม่ใช่รถเบนซ์
เจลลี่อ่ะ
รถเบนซ์รถเอ่อแคมรี่อะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหนะแล้วเราก็ได้ซื้อนี่ไม้จิ้มฟันมาหนึ่งกระปุกเพื่อที่จะเอามาแทงเนื้อมันอ่ะใช่ไหม
ก็ใช่ไง แทงเข้าไปแทงเข้าไปแทง
อุ้ยเหี้ยเหี้ยลวก
แทง
อุ้ยเหี้ยเหี้ยลวก ไอ้
Smoke weed every day. อุ้ยโอ้ หลุมหลบภัยมันไม่ปลอดภัย
โอ๊ย
หลุมหลบภัยมันไม่ปลอดภัยโอ้
โอ๊ยเจ็บ
เจ็บขา
นั่นนั่นล่วงลงไปแล้ว
โอ้
หนึ่งอัน
อะไรวะ โอ้ เจ็บขา
โอ๊ย
หลุมหลบภัยอะไรวะ
ทุกคน
โอ้ยปวดขา
เราก็จะเริ่มภารกิจเลย อันนั้นขาเขอไม่ใช่ขาเราช่างมัน
ไปเอาเร่งเริ่มภารกิจเลย
ไม่ใช่ขาเราช่างมันนะทุกคน
พูดงี้ได้ไง ตัวเองลองรถเลยเดี๋ยวเขาลองรถนี้แล้วกัน
เขาจะเอาสีเขียวครับ
มา
มาเราเริ่มแกะกันเลยทุกคน
โอ้เจ็บขาเลย
อากาศช่วงนี้แบบหนาว ลบโหลบสิบเนาะต่ำสุด
อ่าใช่
อู้นี่ทุกคน อ๋อหอม หอมเหมือนเยลลี่อะเยลลี่ที่เรากินอะ
เฮ้ย
นี่ทุกคนดู
มันครอบมากับถุงยางนะ <laughs> ดูดิ
เงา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 ไปให้ทุกคนดูใกล้ๆแล้ว
แง
เนี่ยมันแบบจัมโบ้นะทุกคน
ใช่แล้ว
หอมอ่ะดูดิลูกตา
ไม่ช้ารีรอขอมายิ้มฟันหน่อย พี่น้องเขาก็อยากรอดู
ดีๆแล้วกันอย่าอย่าตกแล้วกัน
ขอจิ้มฟันหน่อยยิ้มฟันไหมพี่ฟัน ดีๆนะดีๆนะนี่มันอันตรายมากนะมันไม่ใช่หลุมหลบภัยนะมันหลุมอันตรายนะ
เอาไปหนึ่งอัน
พี่น้อง
พี่น้องครับ
เราก็จิ้มมัน พร้อมกันหรือยัง
พร้อมกันหรือยัง
มหาประชาชาติอ่ะฮานาทุนเต็ด
วาน อุ้ย
อ๋อเฮ้ย
ไม่แตก
อะไรวะ เฮ้ยไม่แตกง่ายยังอ่ะ
แตกแตกทุกคน
แตกง่ายจังอ่ะ อันนี้ไม่แตกยากอ่ะ เฮ้ย
อืม
เฮ้ย ถุงยางก็ได้แตกแล้วนะ
อืมคุณคุณ คุณคุณของน้ำมันคุณคุณของน้ำมัน
ยังอยู่
ทุกคน
โอ้โหใหญ่มาก อืม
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 อืมรีวิวรสชาติ ปีโป้ไหม มันมีโป้ไหม
อืม มันใหญ่แบบ
เต็มปากเต็มคำ
เต็มปากอะแบบพูดไม่ได้ทุกคนขอขอเสียมารยาทหน่อยนะทุกคน
เอาอีกไว้เอาอีกไว้เรามากินให้หมดอะวันนี้
อืมเอาอีกแล้ว
ลองสีม่วง
รสชาติมันก็แบบ
มาอีกทีแล้วอีกที โอ้ย หรือไม่เริ่มไม่แหลมวะ ลองกัดดูนะ อืม เอ้า เฮ้ยเศษไปไหนวะ
มันก็
เฮ้ยทุกคน อืม
ทุกคนรสชาติมันก็จะแบบ กลิ่นอะ เนี่ย ดมๆแล้วมันก็เหมือนแบบ เยลลี่อะ เยลลี่หนึบๆอะแต่กินแล้วมันก็เหมือนปีโป้อะทุกคนคล้ายๆปีโป้หรือเจลลี่ไลท์เออประมาณเนี้ย
อืม ครับ
มันก็มันก็แตกถามว่าแตกง่ายก็แตกง่ายนะทุกคนแกะเออนี่
แล้วทำไมเขาจิ้มยากวะแสดงว่าไม้แกแหลม เอ้ยเออง่ายแล้วง่ายแล้วเริ่มเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว หู
มันใหญ่มากเลยนะอันเนี้ยแบบ
ใหญ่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 
จัมโบ้อะ
อืมไซส์
แล้วแบบขึ้นมาบนภูเขาเลยนะมากินบนภูเขาเลย
คุ้มไหม มันกินเหมือนปีโป้เลยนะ
อืม ปีโป้เจลลี่ไลท์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แบบอันนี้แบบมันเม็ดใหญ่นะคน
ห้ามทิ้งขยะนะ
มันจัมโบ้อะแบบเนี้ยถุงนึงมันมีแค่สามลูกเอง
ครับเราต้องรักษา
ที่นี่ก็เกาหลีเนาะอากาศก็เริ่มหนาวแล้ว
ตอนนี้ก็ หนึ่งว่าลบหนึ่งตอนนี้
ต่ำ ต่ำสุดก็ลบสิบอะแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
ลบหนึ่งลบสอง
ลบสองแล้วลบสอง
ไอเริ่มเริ่มเย็นลงก็ไอเริ่มแล้วนะ เริ่มมืดเริ่มก็เริ่มหนาว
ใช่ ต่ำสุดอยู่ที่ลบสิบ
อืม รู้ครับผมมากิน อืม อืม
อืมยั่วๆทุกคนอืม
อีอีอ่ำอันนะ อื
อืม
อีอ่ำอัน
ทำไมหรอ
เอาหลังเสร็จอันนี้
อ๋อ
ตึกคอ
ใช่แล้วเราต้องเก็บดีๆทุกคน
คือลงไปไม่ได้
ห้ามกินโดยเด็ดขาดเพราะว่ามันจะไม่ย่อย
อืม โอ้โหเอาซัดรัวๆ
สรุปเลย เก็บขยะด้วย
อืม
แล้วนี่กินได้ไหม เขามาให้จิ้มหรือเปล่า
อืม ไม่ได้ ผมหมดไปสองถุงแล้ว สามถุงแล้ว อืม
เราไม่รู้ว่าที่ไทยมีหรือเปล่านะอันนี้เราซื้อที่ เกาหลีตามแบบเซเว่นก็มีแล้วก็อะไรนะ อันนี้เราซื้อจากไหน
มีประเทศไทยก็น่าจะมี
หรออืม
อืม ญี่ปุ่น ชอบตอนจิ้มมากเลย โอ้โหแต่ระวังแบบเศษถุงยางมันนะ อาจจะติดคอได้ถ้าเราดูมาดูไม่ดี งั้นผมจะลองไม้จิ้มฟันเสียบ โอ้มันใหญ่มากนะ วู้ฮู้ อืม ปีโป้ big size นะ นะ ไป ไป เฮ้ย อืม
โอ๊ย
อืม อะไร
มันร่วงออกจากปากแล้ว
นั่น โอเคยัง
โอเค
อืด <laughs> ก็นำมารีวิวเพียงเท่านี้แหละ
แบบอากาศดีนะทุกคนแต่ก็หนาวเกินไปอะ โอ้ เหนียว
มันหนาวเกินไปนะทุกคน
ก็สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้เนาะแล้วก็มา
อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็
รีวิวนี่แหละให้ดู
ฝากกดไลค์กด subscribe ใช่ช่องเราด้วยนะ
รสชาติก็เหมือน ครับแล้วก็ฝากติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เราลงใหม่ๆจ้า
อ่าข่าวดีแล้ววันที่สิบนี้เราจะบินกลับบ้านแล้วนะคน กักตัวอีกสิบสี่วันนะ เจอกันประเทศไทยนะครับผม บ๊ายบาย
โลโทดาก